เจออย่างมากก็สองตัว สองสามตัวไปนะโอ้ยยิงเก่งครับยิงเก่งครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราขอมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ก็เข้ามาแรกก็สมัครเหมือนเดิมนะครับ ล็อกอินหรือใช้ password แล้วแต่คุณนะครับ
โอ้ย
ก็รู้แล้วใช่ไหมครับ
วันนี้
เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนวแบบของ แจกของฟรีครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็น เอาทีหลังนะครับ รอสิบนาที เซิร์ฟนี้เขาก็แจกของนะครับ ใครๆเข้ามามาแลกก็แล้วแต่คุณที่จะ มาเล่นได้ก็ได้นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ มีของอยู่ตรงอะไรกล่องนี้ครับ มีมีห้าโพนะครับ ห้าคูณห้า ก็มาดูได้นะครับ ของมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว ส่วนพวกนี้ก็เป็นของบอก ที่บอกเขา
อะไรอ่ะอาการทำอะไรอ่ะ
ที่เติมเอ พี ถาวรนะครับ ก็มาดูได้นะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นที่ติดต่อแอดมิน
การเป็นเปียกอ่ะ
ติดต่อดีเจ ซื้อ สองกอง สามกอง ห้ากอง อะไรพวกนี้ก็ต่างๆครับ ก็มาดูได้นะครับ พวกโพอะไรพวกนี้ครับ รู้สึกว่าเป็นโพพวกพวกแร่ ก็มาดูได้ อันนี้ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟครับ พวกแอดมินใหญ่แอดมินเล็กก็มาดูได้นะครับ ก็แอดมินใหญ่ก็อยู่ในเซิร์ฟนี่นะครับ แต่เขาออกไปแล้วอะ บอกไม่ทัน <laughs> ก็คอยดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นของหมกคนเท่า ห้าคนเท่านั้น จำกัดเพียงพอครับ พวกสร้างบ้านนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ กับที่สปาวก็ไปสร้างบ้านได้ ก็ไม่รู้แจกมาที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆครับ ไอ้พวกนี้เป็นของแรกครับ ต่างๆมาดูได้นะครับ มาแลกได้ ของแรก ของแบบขุดได้ก็มาแลกได้ครับ
แต่พริกทั้งตัวบอส
ก็มาดูได้ครับ มีหลายอย่าง ก็มาดูตรงนี้ได้ครับ ติดเติมเงินครับ ก็มาดูได้เลย มีหลาย มีหลาย มีหลายแบบ ไอ้พวกนี้ก็เป็นที่วาร์ป วาร์ปโซนไปสร้างบ้าน ต่างๆ แต่เซิร์ฟนี้เขาปรับปรุงอยู่ครับ ปรับปรุงที่วาร์ป วาร์ปเป็นนู่นเป็นนี่ครับ ก็มาดูได้นะครับ ของแจกฟรีทั้งนั้นนะครับ ก็มาดูได้ ตามสบายของคุณเลยครับ
ตกเหม่งตกเหม่ง
แล้วก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเอง
หาเสียง
ทิ้งขยะไม่ได้ครับ เซิร์ฟห้ามเลย
สองสี่หกแปดไม่หกเออหกสาม
แล้วแต่คนที่จะมานะครับ ก็ มาวับสร้างบ้านตรงนี้ได้ครับ คลิกขวาตรงที่เราคลิกขวาเป็นตอนแรกอะครับ อันนี้บ้านที่สอง บ้านที่สาม บ้าน จี เอ็ม ก็ดูได้นะครับ
โอ้ได้
เราขอโปรโมทแค่นี้นะครับ จะไม่มีอะไรอีกแล้ว ขอขอบคุณมากเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากเลยครับ แค่นี้นะครับ บายครับ